สบายดีพี่น้องสบายดีอีกรอบ
สบายดีพี่น้อง
สาวจ่อยเพิ่นมาวันนี้
บ่ไอ้
เฮ้ยโตเอากระปุ่นมาตามมาสู่เตงติ
เฮ้ยพาสปอร์ตมาแล้วได้เฮ้ย พาสปอร์ตมาแล้วได้มาพี่มาพี่
มากะยะบ่ไปเฮ้ย
หืม
มากะยะบ่ได้ไปดอก
มาบัตรมาเป็นหยังจังว่าสิบ่ไป
บ่ได้ไปเป็นพยมยาย
อ่ะเอื้อน้องเด้อซะ
นั่นเขาบอกมา
หมอผู้อยู่บ้านอันนี้นะนายุงนี่ตัวติดต่อหาอยู่หมอไทยนะ
เขาบอกมา
เขาเว้าแล้ว
เออ
แม่นบ่บ่แม่นบ่ทันโทรบ่
โทรแล้ว
เองติดต่อหานางออนน่ะบ่ได้เดียวนี่นะ
อยู่กับเฮาเฮาบ่อยากไปเองเฮา
เฮ้ย
ฮะ
ตัวเป็นหยังตัวจะบ่อยากไป
บ่อยากไปให้แบบว่ามันเมารถแบบว่ามัน
มันแม่นบ่เมาโหลด
มันเคยได้ไปไปเที่ยวมันเคยได้ไปอยู่เฮ้ย
เองบ่เห็นตัวเมาโหลดจักเทื่อ
แต่ว่าบ้านเฮาก็เห็นว่าซื่อเห็นว่าหมดตายดอกเห็นบ้าน
โอ้ยจะแม่นาง
อยากไปเฮ้ยปะปะ
มันเป็นหยังจังบ่อยากไปไปนำหมู่
บ่ไป
ท่านสิไปผู้เดียว
ถ้าสิไปผู้เดียวเจ้าสิเปอเปอปะปะ
ไปก็ไปกับหมู่
คันมีผู้ใหญ่ให้ค่าเดินทางค่ารถค่าหยังนี่ตัวบ่ไปติ
บ่ไปอยู่ยมยาย
ค่าเดินทางเขาเจ้าก็ให้ค่าอยู่ค่ากินก็ให้ค่าห้องก็เพิ่นให้ตัวบ่ไปติ
ไปยมยายบ่ได้ไป
ติดต่อไอ้เอ้ยน้องเดี๋ยวนี้เปลี่ยนใจตอนนี้ยังทัน
ไม่ขี่เข้าเฮาไปเนาะ
ผู้ใหญ่ว่าให้ส่วนตัวอีก ถ้าตัวเปลี่ยนใจ เองติดต่อหานางออนบ่ได้เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวตัวมีเบอร์น้องเบอร์เอื้อยตัวอยุ หืม ผู้ใหญ่ว่าให้ส่วนนางลองเบิ่งค่าเดินทางกับเพิ่นออกให้ค่าอยู่ค่ากิน
โอกาสไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ
แต่ว่าบ่ไปก็
โอ้ยสร้าง
บ่ได้ไปก็บ่ว่าติเนาะเออ
สร้างบ่มาให้ปลาดำเนาะปลาดำ
ก็ยินดีเด้อเออเฮ็ดไปให้นากันยินดีขอบคุณหลายๆเด้อ
สร้างบ่มาให้ปลาดำเนาะปลาดำสิไปเบิ่งสร้างบ่มาเฮ็ดบ้านให้ปลาดำ
พี่น้องเอ้ยพาสปอร์ตก็เฮ็ดให้บ่ทอดเวลาสิไปนางเพราะว่าบ่ไป
โอ้ยประดำสิไปเบิ่ง
โอกาสมันบ่ได้มีบ่อยๆเด้อเฮ้ยหายากใด
เฮ็ดไว้บัตร
ไปสิใจดีพาไปเที่ยวนะเฮ้ยมันบ่ได้มีใด
หายากได้ผู้ใหญ่สิพาเฮาไปเที่ยวนะเฮ้ย
แม่นอยู่ดอกแต่ว่า
ไปคิดดูนะ
มันอยู่กับ
โตมื้อแรงนี่โตมื้อนอนคิดเด้อค่าเดินทางเพิ่นก็ให้ค่าอยู่ค่ากินเพิ่นก็ให้เอ้า
ก็อ้าวเพิ่นให้เนาะเออฮักก็
บ่หับบุญเองก็ว่าบ่เป็นแน่ให้จอยเอ้ย
ฮักก็ฮับฮักก็ให้ฮักก็เอาพี่น้องนะฮักก็บ่ลืมบุญคุณเนาะเออ
เธอบ่หับเอง
โตเมื่อนอนคิดมื้อแรงนี่โตตะกี้โตคิดกูสิไปนั่นเด้อเด้จังนี่นะ
เฮ็ดบัตรให้นะเพิ่นอยากให้ตู้ไปเที่ยว
แต่ว่าเฮาก็เคยเที่ยวมาพี่น้องสองเทื่อแล้วเฮาเคยเที่ยวมา
ผู้ใหญ่เฮ็ดพาสปอร์ตให้นางนี่ความอันนั้นเนาะพี่น้องจุดประสงค์น่ะอยากให้นางไปเที่ยวให้เปิดหูเปิดตา อยากให้นางมีความสุข บัดพอบัตรมาฮอดเพราะว่าบ่ไป พาสปอร์ตก็อ่ะป้าเมาเลือกให้
พาสปอร์ตก็มาเฮ็ดฮอด
ไปกากระดาเมาหลบไปนะบ่ไปเมามาพับปัจจัยเมารถ
อย่าว่าว่าเมา
มึงไปเวียงหาเด
เออ
เอาเอกสิกินยาให้
แน่ไปกินยา
บ่เห็นตัวเมาโหลดจักเทื่อเปิดเบิ่งอันนะเอ้ยเปิดเบิ่ง
หากบ่อยากไปกับยาคันหายใจบ่อยากไปบ่ต้องไปดอก
มาแถมอากับบ่ให้ไปคือแม่กับเปิ้ปปามือละก็ลบมือนั้นละก็ลบ3-4เทื่อบ่ได้ลบมัน
ไปบ่สะ
ความหมายน่ะบ่ให้ไปน่ะโตบ่คุยกับพี่น้องบ่จักมาอยู่เป็นหมู่อีแม่แน่
อยากไป
กูอยากไปสี่หามื้อนึงแต่ว่าตัวเองบ่คุย น่ะ
แต่ว่าแต่อีนี่มันหายไปแต่ว่า เขาอาเนี่ยบ่หายไปไปให้ยังกูเจ้าแม่เป็นนั่นซั่นเปิ้ปปามือละก็ลบ3-4 เทื่อพุ่นเนาะ
กูบ่ได้ป้าให้แม่อยู่ผู้เดียวดอกกูสิให้เอื้อยมาอยู่นำ
นี่ก็ว่ากันว่าก็มาก็บ่ได้ปาดอก แต่มึงเขาแต่มึง เป็นยังมากก็สิมาแต่มึงรอดแต่มึง ก็ให้ก็หายแล้ว
เจ้าว่าบ่เว้านำเอื้อนเอื้อยเอื้อไทยนั่น ไทยมาอยู่เป็นหมู่อีแม่แน่ เจ้าว่าบ่โทรหาเอื้อยบ่จัก
เป็นเดือน2เดือนแล้วบ่ได้โทร
นานตัวเองบ่โทร
มากินกับเฮาแน่ฮะก็บ่อยากไปแน่พี่น้องครับเป็นห่วงแม่แน่เป็นห่วงเพื่อน
เอาเอื้อยเอาให้เธอยกขึ้นยกมาเฮ้ย
เอาเฮ้ย เอาของโต
เองสิเอาขึ้นหน้าจอนี่เฮ้ยโอ้ย
ได้มาแล้ว
ขอบคุณหลายเด้อเพิ่นเฮ็ดให้เนาะฮักก็บ่ลืมบุญคุณเนาะ
ได้บัตร
ตามใจนาง
เออ
ไปคิดดูนะยังมีโอกาสนะเพราะได้ไม่ได้ไปวันนี้
เฮ้ยยังอีกสี่หามื้อเฮ้ยเปลี่ยนใจยังทันติดต่อหาอันเอื้อยโตเฮ้ย
อีกหลายวัน เอ็งสิให้ทิศทางโตคันโตอยากไปละให้สาวไทยน่ะขึ้นมาอยู่น้ำแม่ บ่ได้ให้โตปะแม่เด้
<coughs>
พี่น้องโตก็มีคันโตอยากไปโตโทรไปหาเอื้อยโตโลด
แม่มีอยู่
ไว้ดีๆอย่าให้มันเปื้อนมันหย่อเด้อบัตรนะเด้อ
สาวไทย ขอขอบบุญขอบคุณขอบอกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเด้
มื้อนั้นเพิ่นก็ล้ม 3 เทื่อ
อที่เมตตาสาว
อืม
ล้มก็
จอย
เพิ่นล้มก็บ่บอกไผปิดบังความลับไว้ แต่มันตายว่าว่าซั่นแม่
อืม อืม
แท้ล้มก็บ่บอกไผเซ้ย
อันนี้เอ็งให้ทิศทางโตคันโตอยากไปละให้โทรหาเอื้อยให้เอื้อยขึ้นมาอยู่ไปกับบุดนดอกอาทิตย์หนึ่ง
แม่น
ก็กลับมา
เอื้อยโตไปทำงานกันยังได้เนาะก็
ไปน่ะไปทำบุญ
ได้
อืม
ได้
ทำบุญแล้วก็สิไปเที่ยวเล็กๆน้อยๆละเฮ้ย อยากให้โตมีโอกาสได้ไปละไป ว่ามีโอกาสนะบ่มีไผใจดีพาไปเที่ยวเด้
อ่า
หายากได้ เอ็งจนอายุ45 ปีล่ะ เอ็งหาก็ได้ไปวัง
โตลองโทรหาเอื้อยโตแล้วว่า
ที่พักนี่ เป็นคนแรกที่
มาอยู่อัน
ละไม้
มาอยู่เป็นหมู่อันอีแม่แน่ ผู้ใหญ่อันนั้นเฮ็ดบัตรให้ยังค่ะเดินทมเดินทางอีหยังเพิ่นซอย
เพิ่นก็บอกได้ บัตรเขาเจ้าก็เฮ็ดให้ว่า
อืม
อืม
เออบัตรก็ต้องเฮ็ดเนาะ
ถ้าโตเปลี่ยนใจแล้วโทรหาเองเด้อ
เออ
วันที่4ที่หา
แต่จำไปแล้วจะโทรบอก
เออ
เออ จะเห็นสมบัติเด้อพี่น้อง
ห้องโตบ่โทรหาเอื้อย
เก็บไว้ดีๆเด้อเฮ้ย
จะเห็นสมบัติว่าสมบัติเด้อพี่น้องเออ
มันเป็นสมบัติแด่นี่เก็บไว้ดีๆได้
แม่น
อยู่ได้10 ปี
อายุ 10 ปีผู้ใด
10 ปีได้นะเฮ้ย
อายุ10 ปีได้นี่
โตอยากไปประเทศได้ก็ได้
ตัวเก็บไว้ คันตัวมีโอกาสผู้ใหญ่ทั้งใดก็แล้วแต่พี่น้องอยากพานางไปเที่ยวก็สามารถไปได้เด้อ
อืม
บ่ได้มีลิขสิทธิ์ถ้าคนได้เมตตานางอยากเอานางไปเที่ยวก็
แม่น
ไปได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่
ได้
โดย
แม่นว่า
เบิดเนาะ
ทั้งซ่องสาวแพงซอยและซ่องอื่นสิเอาไปเที่ยวบ่ได้บ่แม่นไปโลด
พอได้เบิดไปแล้วถ้ามีบัตรแม่น
ไปได้เบิดคู่ซ่อง ถ้าผู้ใหญ่ท่านได้อยากจะเอาไปเที่ยวเอานางไปได้เลย เพราะว่ามีบัตรแล้วผู้ใหญ่เฮ็ดให้แล้ว
แต่ถ้า บ่มีบัตรก็มันก็สิไปบ่ได้
<laughs> แม่น
แม่นถ้ามีบัตรมีเงินพร้อมค่ารถค่าลางแม่นจั่งไปได้
แม่น แม่น
ถ้าบ่มีเงินน่ะบัตรบ่มีมันไปบ่ได้พี่น้อง
เพราะว่าเฮาก็อยากให้นางเปิดหูเปิดตาอยากให้เห็น
เมื่อมือแรงเนี่ยไปโทรหาเอื้อยเด้อให้คำตอบอีกเด้อ
เออ
เอ็งน่ะอยากบ่อยากให้โตพลาดโอกาสนะเฮ้ยเอ็งอยากให้โตไปเห็นนะ ความเจริญน่ะนะ
แม่น
ความเจริญของประเทศไทยน่ะนะเฮ้ย
เอามาเอื้อยบัดนี้บัดนะ
แต่ว่าเอ็งบ่ได้ให้โตป้าแม่ให้โตน่ะโทรหาเอื้อยให้มันขึ้นมาอยู่น้ำแม่อันนี้ให้ทิศทางโตเด้อ
แม่น อืม แม่น
ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับโตเองบัดนี้เอ็งแนะนำล่ะ
อืม มันคือตัวเราเอง
แล้วแต่โตสิตัดสินใจเองได้
เฮาก็เว้ากับนางซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย กล่อมนางเว้านำนาง
แม่นบ่ได้อันนี้บ่ได้บังคับ
ซอยนางสุดๆข้านาง
บ่ได้บังคับเด้อพี่น้องเด้อ
ขึ้นกับจิตใจได้นี่
แม่นคือแล้วแต่เราเนาะ
แม่นอันนี้
แล้วแต่นางเลือกบัดนี้
แม่น
โอ้ย
บ่มีไผบังคับไผดอก
อืม
แม่นตามใจ
แม่น
ก็ไปคิดเบิ่ง
อืม
อ่ะของป้าเมาบ่ป้าเมาคือขี้ลายแท้บ่
นี่ก็คิดละครับ
คือหน้าดำแท้
บ่ไว้มันเปื่อยแล้วเก็บไว้ที่ทราบ
หกเมื่อก็เป็นเวียกอีก
มาป่วยปั๊มกระปุ้นแห้ง
ปะเมื่อปะค่ำแล้วได้
กิน บอกครับมา
ตะเวนตกเลย
อืม
ตะเวนตกนกเขานอนแล้วเหรอ
ขอบใจหลายๆเด้อขอบเหมาสะแพง
อืม
เสี่ยวอย่างมา
ไปเมื่อเฮาก็ก่อนอื่นก็ขอบุญขอบคุณเด้อทางผู้ใหญ่ใจดี
เมื่อเนาะพอดีค่ำเนาะนะ
ขอบคุณหลายๆเนาะ
ที่คอย support
โดย
ตลอดมาเนาะ อยู่ดีไม่แห้ง ร่ำรวยร่ำรวยมั่นยืนเนาะสิ่งสำคัญ
ไปสวรรค์ยามได้ใส่แต่เสืออัน ของเองก็ใส่
อายุมั่นขวัญยืนเด้อ
ไม่ลืมเลยว่าใส่ตัวใด
เอา
ไปสวรรค์ยามได้ใส่แต่เสือดอกคูณ
ไป
เออ
ใส่เกิบเฮาได้ซะ
เสืออ้ายซื้อให้ เสืออ้ายซื้อให้ตัวนี้นะ
พี่นาง
พี่นางซื้อให้ไปยามได้ก็ใส่แต่ตัวเก่า
ของเองกับมีนะดอกคูณ
มีเบิดนั่นแหละเฮาก็มี เสือครอบครัว อ่ะสาวแพงก็สิขอจบคลิปไปเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์พอๆกันคลิปหน้าสบายดี ต้นไม้ใบหญ้าก็กำลังตายแล้วพี่น้องเอ้ยเดือน3เดือน4แล้ว